เอาครับมื้อนี้มีเมนู เป็ดเป็ดกับกาบ นี่ครับเชฟใหญ่ครับ จากอำเภอสิรินธร
เดินทางมาจากกรุงเทพ
นี่เด็ดเลย <laughs> หากินไก่เติมมื้อนี้ ลาบบ่ครับมื้อนี้
ลาบต้ม
ลาบลาบครับ
สมุนไพรขาดเลย
สมุนไพรอ
พากับ
ือ
พากินกับ
ใส่มื้อนี้ติ
เฮ้ยกันเบิดนั่นกับบ่ได้เมื่อ
<laughs> นอนเฝ้าหม้อแล้วล่ะนี่
ปิ้งเป็ด
เสียงเกียดๆนี่เสียงมันเลื่อยไม้ครับทางคุณ เพิ่นเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์เบิดหมู่บ้านเลยบ้านนี่ เฟอร์นิเจอร์งามๆไม้ใหญ่ๆมื้อนี้มีโอกาสมาอำเภอสิรินธรครับ ช่องเม็ก สิได้ซิมลาบเป็ดอุบลแล้วครับมื้อนี้
บ่มาหางานแต่มันอยากมืดมัน
เป็ด พลอยๆเป็ดแม่สาว
เอาไปลงสายเนาะ
เออมันสิปรุงจะมาใส่กันอยู่
ใส่มันหากมันเตี่ยใส่หากมันนัวบ่
โอ้ยเป็นยาบ่ได้นั่น
ยามันบ่อืม
เอาอีกอยู่บ่ เอาอีกก้อนหนึงเสร็จไปพอละ
โอ้มาทั้งต้นเลยโอ้เต่ามหาเศรษฐีครับ
เออโอ้ย
ไฟบักแห้งเลย ใส่เครื่องข่าตะไคร้ใบบักกรูด
เอาเพียสอบ
ไฟคือแห้งดีเลยวะไฟถ่านเอียงนี่
โอ้ยท่านเจ็บยาผีด้วยนั่น
เออ ถ่านเป็นเปลวสีฟ้าว่าเป็นแก๊สไหม
น้ำมันหอดกันข้าว
โอ้ยเปิดดีหลาย
โอ้ไฟแห้งปานนี้ต้มอ่อนข้าวเดียวแล้วเว้ย
เจ้ากลัวร้ายแล้วไอ้ได้
เป็ดอ่อน เป็ดแม่สาวครับ
ไอ้เขาปรุงหมอเขาจังข่าง อืมข่างของเขา
บ่เราต้องเต่า
บ่ไอ้ข้าเดียวมันเป็ดอ่อนอยู่ต้มที่ดูโดน
ไฟฟ้าก็หนักขอโทษวะ
ต่อตันกลัวนี่นะเรียนไปโลดน้องจะไปโรงยามได้ก็โรงนะ
เส้นน้ำ
ได้ไปถามเยอะนี่เป็ดกี่เดือนมันหลายพันว่ามันขายบ่
นี่บ่เป็นเบาเท่านะครับคือซื่อคือกันซื่อ
อืม
ออกกรอบเลยบ่ครับเอาเอาพ่อน้ำมันออก
กรอบครับ กรอบเลยครับ
มาสิใหม่เด้อนี่
เตาฉุกเฉิน
ว่าใหม่แล้วน้ำมันมันออกเลย
นั่นมันออกแล้วน้ำมันน้อยอยู่แถวนี้ว่าแล้วเลยหอนบ่มีหอนน้ำ
โอ้น้ำมันออกมาแล้ว
อ่าเดียวพอดีไฟร้อน
โอ้ กรอบแล้วมั้งเนี่ย
โอ้ตอนนั้นครับเดี๋ยวมันจะเป็นขม
เฮ็ดบ่เป็นเนี่ย
เฮ็ดเป็นอยู่
เดี๋ยวจะให้ทางนี้มาเฮ็ดเนาะ
นางย่างให้อยู่เลยหน่อยอ่ะ
เจียวกระเทียมต่อครับ
กินก็บ่พอปานใดดอกบอกว่าโอ้ยังใบบักกูดเด้นี่
ร้อยเดียว
ยังหอมเลยครับ กระเทียมเจียวน้ำมันเป็ด
แบ่งไปให้น้องบัวลำพู
เหลืองอร่ามแล้วครับ กระเทียมกับหนัง
ยังไง
บ่
เอา
น้ำมันอ่ะเดี๋ยวใส่ได้ทั้ง
โอ้
ร่วนหนัง
ไม่ครับ
ร่วนกระเทียมร่วนเนื้อตัวครับ เนื้อแดงหรือว่าสินงัวเนาะ
เอ้ดำหน้าเลย
ด้วยความที่หมอน้อยนี่นี่เจียวกระเทียมมาก่อนครับเจียวเจียวกระเทียม
ไม่เป็นยังไม่กินเลย
หอมเลยบัดนี้
อาหาร
กระเทียมหนังเนื้อ
ในการเลย
ไม่ยากเลย
เกลือครับ
เดี๋ยวใส่จังหน่อย
อ๋อผงนัวครับ
ใส่ไรเสียบไร
เวลาเสียบไหลบ่ใส่แตะมาเขาครับ
ใส่ละคือโบออกกับบัด
หาลางเทียมมาเขาก็ใส่ครับ
<laughs> ลงวะ ลงมาแต่เกลือบ่
อืม
เออเป็นตามใหม่
อ้าวมันคือโบออกล่ะ
ที่มันที่บาร์บาร์ไป
ตื่นกล่อง
อืม ยานลงหลายโพดบ่
อืม
มันเปียก
ครับ โอ้หอมดีเนาะหอมกระเทียมหอมหนังเจียว พริกผงพริกผง
ใส่เบิดได้ได้บ่พริกนี่
ใส่เบิดเลยครับปักข้าวคั่ว
โอ้ ไฟเตาไหม
เออมาแล้วมาโห
อื้อหือ มะนาวเลย บ่ใส่เทียมมะนาวเลย
โอ้ยทีหลังก็ได้
บ่
สร้างยุ่ง
ฮะ
กล้าเขาไม่ได้สวนเลยพักหลายพอไปแทนสร้างยุ่ง
โอ้ย
ฟ้าหนูก็ได้บางบ่อย
โอ้บักย่างหอมไหม ในการ
กูเคยกันกูสิเอาง่วงมาขากูจะหอยขาด
แม่น เฮ็ดอันนี้เลย
เออ ไปเสียงเนื้อกัน
เคียงเนื้อเลย ต้องหาว่าน้อย
เอาไปตั้ง
โอ้ยเอามาเฮ็ดกินให้ต่อ
มือละเศร้าโลกพ่อแล้วเดี๋ยวเจียงเขาเขาว่าเลยมือละเศร้าโลกพ่อแล้ว
อันเจ็ดเป็นโตก็
บ่ได้ผดบ่
หลายคนว่ะ
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
นี่ใบมะกรูดซอยหอมบ่เนี่ย
นี่
อืม
จิ้มเบิ่งบัดนี้
ยอดฝีมือก็อยู่นี่แหละติพี่ฟอยแหละ
อันเฮ็ดแล้วก็หมูใส่ดูกูบ่อยากเฮ็ดเลย
<laughs> เอิ้นว่าเสียเอิ้นหาแต่ผู้เดียวติ
อืม ลาบเป็ดลาบเนื้อตะกี้ไปลาบอยู่คิวรถ
อืม
อุดรบันดุง
ครับ
สายเขียว
มือฉมังเลย ขันเลือดใส่อ่ำครับ
อำเลือดอำเหี้ย อำเลือด
ปั่นมัดมือ นี่แก ไอ้ไอ้ไอ้เงินไปซื้อหรอก
อันอันอัน
ครับอ่ำ
เอาใส่หน้าผมวะ
ไป
ไอ้กินน้ำตะโพงมันมันกินน้ำหนังนี่ดี โอ้ตัวนี้มันไข่มดแดงครับ ตะโพง
อ๋อ
ตัวนี้มันไข่มดแดงเลย
เอา
สองจาน
ต้มเปื่อยบ่ย่า ต้มมันเปื่อยนะเด้อ
โอ้ยเปื่อยอยู่หรอก
โอ้นี่ตะไคร้ที่คั่นเลือดมาเนี่ย โอ้ นัวตื้มกันแล้วเนี่ย
ลาบเป็ดนี่ผักนี่มันถือกันนี่ใบบักเฟืองครับใบบักกันนั่น ใบบักทับทิม
แม่นบ่พอ
ยอดทับทิม
ใบบักเฟี้ยงดิ
ใบบักเฟืองมาล้นไฟหน่อย
อื
หวานอยู่
ม
เอาลงใส่กระมังเนี่ยผมจะเทเคียงใส่
กรอบบ่
ของขมของขม
เดี๋ยวก็ขวดนึงก็แล้ว
อืม โอ้ใส่ใบตองอย่างดี
มันจะคือเห็ดมันบานตัวละ
ได้การได้การ
สไลด์
นั่นก็ยังบ่ได้ดอกขอยอมย้อนอย่างเดียวเด้ล่ะ
เอามาเด้อบัดนี้พี่น้องเด้อเสียบๆเหมือนกันครับ มาแล้วทั้งต้มอันนี้บ่แม่นหักผักชีเลยนี่ครับ ของมันเลยล่ะนี่ของแท้มันเลยล่ะนี่
ผมก็แซ่บ
มีทั้งอ่ำมีทั้ง ลาบสุกครับโอ้ มีเกี๊ยวว่ำผักสารพัดผักเลย หัวปีบักแตงผักกาดหินหมากผักเซผักมิก หมากดินฟ้าโอ้ ทางผมมีหอดยอดบักฮุ่งครับ ยอดบักฮุ่งแน่ยองๆนั่น <laughs> ยาวยาวยาวครับ
นี่ บักอันนั้น
มาใหม่ย่าเข้ามา
บักยังก็บักป้าเผา
อ่อนที่ผม
บ่เด้อมาลาขี้นก
มาลาขี้นก ยำปวดๆนะ
เอ้ย ยำปันบ่ขมแม่นบ่
เกี่ยวเขาก็ได้กินกาเป็ดกลับมาแม่นเลย
แม่นอยู่ตะกี้ก็คือกันแล้ว
ลองน้ำต้มครับ โอ้นัวดีนัวดี ในการนะ
กล่องอะไรวะกล่อง
ว่ายังเฮ็ดนี่ยังไงอยากกินน้ำมัน เฮ็ดนะ
มานี่คำตาเดือกเลยเนี่ย
มันต้อง โอ้ ผมมันจะแสบเลย
น้ำมันนะ
บางความเปลี่ยนหรือใบซ่าเนี่ยนี่
ผมเปรี้ยว
มันบ่ แต่
เอานี่เด้นี่นี่เด้นี่เอาใส่ตะเหงามัน
โมโสมเนาะ อ่าได้
เจ็ดยี่แปดบาท
โอ้ยเนื้อมันเป็นหน่อยนะอยู่หัว
เออนั่นล่ะหัวนึงก็สิประมาณ ร้อยกว่าบาทนี่ละ ที่เอาหัวนั่น หัวก็คักได้ล่ะ
โอ้ยจะเกิดจะได้อยู่
แล้วมีผู้ไปรับเมาเหรอ มีผู้ไปรับเมา เขาเอาหน้ามันหนึ่งขายหนึ่งเย็ดต้มขาย
อืออือ
กินจำมา
นี่แหละ
อิ่มคัก ถามหายาโลดวะ
เรื่องผ่านไปเรื่องอย่างเลย
ต้มนวลบ่วะ
อืม นัวดีพอดี
ย่ามนี้มัน
เอ้าโจ๊กอีกว่าคน
ไม่อยู่แล้ว
เวลาเวลามันบุญนะ
มันเขามาวันนั้นเหม็นจนน้ำไหลห่วยเลย
มันดิ้นอยู่นี่อยู่ในบ้าน พวก
หัวนี่บ่ เดียวนี่
คนพวกนี้ก็เป็นจังซั่นเด้ ย่างมันตัวนี้บ่ขมที ว่าเอ้ยเจียวเหงาๆ
อ่าจำ
มีสมอยู่เด้
จำจำลงตัวบางนั่นแหละ
ไปยะ
ว่าบีบมะนาวสิหน่วยหนึ่งคุณเนี่ย
ไปย่านั่นตัว
บีเป็ดบีเป็ดครับ
มันคือเหรอเบ็ดดอกเป็ด
ไปกินกันให้บังคับไปกินเนี่ย
นี่บ่ แซ่บอยู่เลยล่ะ
อืม
ส่วนมันตลาด ตัวตะบด
ผมอยู่เห็นว่าก็ได้
ไปจับยี่นั่นมาเป็นตะบุนว่าอย่างนี้ วุ่นวายเห็นไหมเวียดนามมาปล่อยออกมา ประเทศได้สิเดชเวียดนามกันว่าแม่น ใส่ปืนก็บ่ได้แล้วเพราะว่า เวียดนามเขายึดเขาบ่ได้ใส่ปืนเขาหลุดเลย
เออ
เสียบแล้วครับ
เอาไปตากเนาะ
บกเลยทางคุณ
แขนหน่อย
เอาครับพี่น้องคลิปนี้ก็แซ่บๆเด็ดๆอีกคลิปนึงยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงแห่งใจเลยนะครับเด้อเอามาพอมาพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้อำลาไปก่อนสวัสดีครับ